สวัสดีค่ะ ช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะพี่อ้อมก็จะมาสอนทำโคมไฟตรุษจีนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งทำจากลูกโป่งค่ะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ มาดูกันเลยขั้นตอนแรกก็เตรียมขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่มาหนึ่งขวดค่ะทำการตัดสติกเกอร์ออกเลย เสร็จแล้วเราก็จะทำการตัดลงมาให้เป็นเส้นตรงนะคะ โดยขั้นตอนแรกเราก็จะตัดลงมาประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรก่อนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ โดยจะใช้คัตเตอร์ตัดลงมาแบบนี้ค่ะ โดยความกว้างของแต่ละเส้นนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ หรือว่า หนึ่ง เซนติเมตรครึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดแบบนี้จนรอบขวดเลยนะคะ โดยเราจะไม่ตัดขึ้นไปจนถึงคอขวดนะคะ จะเว้นระยะห่างลงมาประมาณ ห้า เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ ตัดแบบนี้จนรอบขวดเลย ซึ่งถ้าคุณผู้ชมกลัวว่าเส้นจะไม่ตรงนะคะ ก็สามารถใช้เมจิกขีดเป็นเส้นตรงลงมาก่อนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้แอลกอฮอล์ในการเช็ดค่ะ ก็จะเช็ดออกอย่างง่ายได้เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราตัดจนรอบขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะใช้กรรไกรตัดต่อลงมาจนถึงก้นขวดเลยนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ ก็จะทำให้เส้นเป็นเส้นตรงไม่เอียงด้วยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย ซึ่งขวดที่ใช้นะคะ พี่อ้อมก็แนะนำให้เป็นขวดน้ำดื่มนะคะ ซึ่งจะมีความบางกว่าขวดน้ำอัดลมค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเป่าลูกโป่งใส่เข้าไปก็จะเป็นรูปทรงที่สวยงามมากกว่านะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็จะทำการพับลงมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อให้ขวดกางออกแบบนี้เลย ก็จะเป็นรูปทรงที่สวยงามมากขึ้นค่ะ นี่นะคะ พับออกมาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็ทำการเจาะรูที่ฝาขวดหนึ่งรูค่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการเช็ดทำความสะอาดน้ำที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ด้านในนะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปพ่นสีสเปรย์ พี่อ้อมก็แนะนำให้เช็ดน้ำออกให้หมดก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเรานำไปพ่นสีสเปรย์แล้วก็จะได้ไม่ต้องทิ้งคราบค่ะ นี่นะคะ สีก็จะได้ติดแบบสม่ำเสมอกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปพ่นสีสเปรย์ได้เลยค่ะ โคมไฟตรุษจีนนะคะ เราก็จะทำการพ่นสีแดงสดใสแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการรอให้สีแห้งก่อนนะคะ นี่ค่ะ เมื่อสีแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็ทำการตกแต่งความสวยงามแบบนี้เลยค่ะ พี่อ้อมก็ซื้อมาจากร้านกิฟต์ช็อปทั่วไปเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงเลยค่ะ เราก็ติดไปที่ก้นขวดแบบนี้เลย ซึ่งก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ คุณผู้ชมก็เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้แบบนี้เลยสวยงามมากเลยนะคะ แล้วขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็จะนำลูกโป่งที่เตรียมไว้นะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นสีแดงสดใสเลยค่ะ ใส่เข้าไปด้านในขวดแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ทำการเป่าลมเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เป่าลมเข้าไปแบบนี้เลย เป่าให้ลูกโตๆเป็นวงกลมเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ถ้าน้องๆทำเองนะคะ พี่อ้อมก็แนะนำให้คุณผู้ปกครองเป่าให้ค่ะ นี่นะคะ เป่าให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการรัดด้วยหนังยางค่ะ รัดให้แน่นเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ลมซึมออกค่ะ นี่นะคะ รัดให้แน่นเลย เสร็จแล้วนะคะ ส่วนหนังยางตรงนี้นะคะ เราก็ใส่เข้าไปที่รูของฝาขวดที่เราเจาะไว้นะคะ แล้วเราก็ทำการปิดฝาขวดให้แน่นเลย นี่ค่ะ ส่วนปลายของหนังยางตรงนี้นะคะ เราก็ต่อความยาวด้วยการต่อเชือกเข้าไปแบบนี้เลย ซึ่งความยาวของเชือกนะคะ คุณผู้ชมก็กำหนดเองตามความเหมาะสมเลยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เราก็จะได้โคมไฟสวยๆมาประดับในวันตรุษจีนแล้วนะคะ นี่ค่ะ ช่วงตรุษจีนนี้นะคะ พี่อ้อมก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ